วัสดีค่ะเช้าวันจันทร์ที่ 3 กันยายน 2555 นะคะก็ ห่างหายกันไปเกือบเดือนนะคะคุณชลธิศก็ทำหน้าที่แทนก็ทำงานค่อนข้างที่จะหนักอยู่ช่วงที่ผ่านมานะคะก็ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือ ราคาทองคำค่อนข้างจะสดใสทีเดียวนะคะในช่วง อาทิตย์ที่แล้วนะคะรวมถึงเดือนที่ผ่านมานะคะราคาทองคำ เมื่อวันศุกร์นะคะก็จะเห็นว่าค่อนข้างจะผันผวนนะคะปรับตัวลงมาที่ 1,650 ดอลลาร์นะคะ เพราะว่าตลาดก็ค่อนข้างจะบอก อาจจะหมดหวังนะคะว่าประธานเฟดเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งสัญญาณเกี่ยวกับมาตรการ QE 3 นะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าไฮไลท์สำคัญก็อยู่ที่การกล่าวสุนทรพจน์ของประธานเฟดนะคะสำหรับการประชุมธนาคาร กลางทั่วโลกนะคะที่เมืองแจ็คสันโฮลนะคะซึ่งต้องบอกว่าย้อนไป2ปีที่แล้วนะคะ ทางประธานเฟดเนี่ยมีการประกาศมาตรการ QE 2 นะคะในการประชุม ธนาคารกลางที่เมืองแจ็คสันโฮลเพราะฉะนั้น ครั้งนี้นะคะตลาดก็เลยให้ความสนใจเป็นพิเศษนะคะ สำหรับการแถลงของประธานเฟดนะคะเขาก็บอกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ย ก็อยู่ในภาวะที่อาจจะเลวร้ายนะคะเราก็ เป็นห่วงเรื่องตลาดแรงงานนะคะเพราะว่าอัตราการว่างงานค่อนข้างจะ สูงนะคะตอนนี้ก็ยังอยู่ระดับ 8.3% ลดลงค่อนข้างจะเชื่องช้าทีเดียวนะคะถ้าเราจำกันได้ว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะจะมีของเดือนพฤษภาคมมิถุนายนเนี้ยเพิ่มขึ้นน้อยกว่าแสนรายด้วยซ้ำนะคะตรงนี้ก็ ต้องบอกว่า เฟดก็ไม่ได้ส่งสัญญาณที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะไม่ได้ประกาศมาตรการ QE 3 ออกมานะคะแต่ว่า ส่วนหนึ่งนะคะตลาดก็มีความหวังนะคะว่าเฟดเขาก็ยังพูดเหมือนเดิมนะคะว่าเขาก็พร้อมที่จะออกมาตรการทางการเงินผ่อนคลายเพิ่มเติมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะตลาดมีความหวังนะคะว่าเร็วๆนี้นะคะเฟดก็อาจจะมีการออกมาตรการ QE 3 เพราะฉะนั้นการประชุมเฟดนะคะใน ครั้งหน้าก็คือ 12-13 กันยายนเราก็ยังคงต้องจับตามองดูอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นความเห็นส่วนตัวคิดว่าอาจจะยังนะคะยังไม่ได้มีการประกาศมาตรการ QE 3 ราคาทองคำ นะคะวันศุกร์ ปรับตัวขึ้นเยอะนะคะเพิ่มขึ้นถึง35ดอลลาร์ปิดที่ 1,690 ดอลลาร์นะคะราคาทองคำช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 4.5% นะคะต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ราคาทองคำค่อนข้างจะ สดใสนะคะนักลงทุนหลายท่านก็ จริงๆบอกว่ามีติดไว้นะคะตอนนี้น่าจะนะคะปล่อยของออกไปได้แล้วนะคะราคาทองคำถ้าเป็นราคาทองแท่งขายออกตอนนี้ก็เกือบ 25,000 บาทเข้าไปแล้วนะคะ ประเด็นที่ต้องจับตามองสัปดาห์นี้นะคงหนีไม่พ้นเรื่องตัวเลขนะคะการจ้างงานของสหรัฐอเมริกานะคะที่จะมีการประกาศวันพฤหัสเป็นตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศนะคะของ ADP แล้วก็ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในวันศุกร์เป็นของกระทรวงแรงงานนะคะจริงๆก็มีการประเมินนะคะว่าน่าจะ เพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นมากกว่าแสนรายนะคะแต่ว่าก็ยัง ถือว่าน้อยกว่าเมื่อเทียบกับเดือนที่ผ่านมานะคะเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 160,000 รายหรือว่าตำแหน่ง นะคะตรงนี้ต้องจับตามองเพราะจะมีผลกับการตัดสินใจของเฟดในการออกมาตรการ QE3 นะคะสัปดาห์นี้นะคะที่สำคัญก็คือการประชุมของ ธนาคารกลางยุโรป ECB ในวันพฤหัสด้วยนะคะว่าจะมี ออกมาตรการอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าโครงการซื้อพันธบัตรประเทศที่มีต้นทุนการกู้ยืมเงินที่สูงนะคะจะมีการประกาศออกมาหรือเปล่าประเด็นพวกนี้ยังเป็นประเด็นที่ตลาด มีความหวังในทางค่อนข้างจะบวกและยังเป็น มีแรงเก็งกำไรเข้ามาได้นะคะเพราะฉะนั้นราคาทองคำดีดตัวขึ้นมาจากตรง 1,650 ดอลลาร์นะคะ โอกาสที่จะขึ้นต่อก็บอกว่ามีนะคะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีการปรับฐานลงที่ประมาณ 1,680 1,670 ดอลลาร์ก็ในหน้าเป็นจุดที่จะดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะคะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนใน Gold Futures นะคะก็เรียนว่า นะคะจริงๆใครมีอยู่จะถือต่อไปได้นะคะสำหรับสายซื้อเปิดไว้ถือต่อไปได้นะคะเราก็อยู่ใกล้ๆ 1,700 ดอลลาร์ก็อาจจะปิดนะคะ แล้วในส่วนของ ใครยังไม่มีสถานะนะคะอยากเปิดสถานะ ก็ให้รอให้ราคาทองคำย่อตัวมาที่ 1,680 ดอลลาร์แล้วก็ 1,670 ดอลลาร์นะคะก็เป็นจุดที่เราแนะนำให้เข้าไปเปิดสถานะซื้อได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มีจุด cut loss นะคะจุดปิดสถานะตัดขาดทุนสำหรับฝั่งซื้อนะคะถ้าเกิดราคาทองคำปรับตัวต่ำกว่า 1,650 ถึง 1,660 ดอลลาร์นะคะ ส่วนโลหะเงินนะคะ ให้เปิดสาซื้อเมื่อราคาโลหะเงินอ่อนตัวลงมาที่ 31 ดอลลาร์ 20 เซนต์ถึง 31 ดอลลาร์ 30 เซนต์นะคะเราก็มีจุด cut loss ถ้าเกิดราคาโลหะเงินปรับตัวลงต่ำกว่า 30 ดอลลาร์นะคะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ